สวัสดีครับทุกคน JC จาก Boardgame Wanderer นะครับ ไม่ได้เล่น LOR มานานมากนะครับ เมื่อกี้ลืมชื่อว่าชื่อเกมอะไร <laughs> เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากนะครับ อันนี้เป็นแบบมีอัปเดตเนาะหลังจากที่ Arcane เข้าฉายไป2 week แล้วนะครับ ก็นี่ Welcome to the Path of Champions นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นไอ้นี่นะ โหมด อ้าว กดปุ๊บมันมาให้เลย เขาแบบภูมิใจนำเสนอมากครับ นี่ It's a big world out there นี่คือเราต้องไปเล่นเป็นจิงใช่ไหม น่าจะให้เลือกปะว่าจิงหรือว่าเคทลินใช่ไหม อ้าว นี่คือให้เล่นเลยเหรอ <laughs> โอเค Oh that's why โอเค ไปครับ ไปดูไวหน่อย เขาบอกว่า นี่ จิงตัดสินใจที่จะลืมเรื่องวันเวลาเก่าๆไปแล้วนะครับ แต่ว่าหนทางในการกู้ชื่อกลับมาเนี่ย ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ Jinx herself นะ ไป ลุย
News on the street is you're out of ideas, kid. You're dried up, emptied out.
Nuh-uh. Like, did you hear about that factory that went ballistic and made those crazy mechs?
Huh. Everyone knows about that, sport.
<laughs> Well, what if we were to pay it a little visit and
Add a little hay to the haywire, eh? <laughs> Hey, you know, that might just fly, kid.
<laughs> You guys are the best!
โอเคครับ จิงน่าจะวางแผนไประเบิดที่ไหนสักที่นะ นี่คือ Home Sweet Home นะครับ map แรกไป Claxon Robot นะครับ นี่เราเล่นอยู่ในซอนนะ ก็ Claxon Robot นะครับ ก็เป็นเหมือนกับ Enforcer นะ เป็นแบบว่าผู้คุมกฎหมายนะ นี่ got to the warehouse before you be real shame if they got exploded โอเค ลุย มาเป็นแบบเป็นเนื้อเรื่องเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ผมยังไม่ได้กด interface อื่นเลย <laughs> เข้ามาในเกมปุ๊บแม่งพามาเล่นนี่เลย โอเคครับ ได้คอนเทนต์พอดี มา ก็เป็น deck ของ Jinx นะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย 1 2 3 4 มาให้เลย cost ก็ลุยเลย ยังไม่รู้เลยการ์ดตัวเองมีอะไรบ้างเนี่ย ดูไงวะ โอเค ไป พูดเยอะจัง ไปครับ มีการ์ด 16 ใบนะ แล้วก็มีแชมเปี้ยนมีจิงส์อยู่ อันนี้เป็น power นะครับ power ก็ ทั้งบอททั้งเราไม่มีใครมี power เลยนะ Easy นะ easy ไป แรกๆก็จะน่าเบื่อหน่อยนะ จะไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรเยอะ เพราะว่า บอทมันก็ไม่เก่ง เราก็ไม่เก่ง แต่เลือดมันมี9เอง แต่แป๊บเดียวก็จบนะครับ มีแต่ปูด้วย ไม่ใช่ ปูหุ่นยนต์นะ สแกปสกัตเตอร์ สกัตเลอร์จริงๆที่เราเห็นนี่จะเป็นแบบมาจากวอยใช่ไหม แต่นี่เป็นแบบว่า เป็นหุ่นยนต์นะ โอเค ได้เวลาจิงส์แล้วนะครับ
Rules are made to be broken, like nobles or people. No respect for the law.
บล็อกไป บล็อกไป น่าจะเป็นเหมือนกับ Lab อื่นนะครับ ก็คือเลือดเนี่ยน่าจะต้องใช้ ตลอดทั้งการเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องถนอมเลือดไว้หน่อย ดิว3โอ้ ดีจัง พาวๆ เอ้ผมไม่เคยเห็นการ์ดแบบนี้เลย การ์ดใหม่หรือเปล่าเนี่ย เป็น burst ด้วยนะ แต่เราเหมือนยังไม่ต้องใช้ไหม เอ้า จริงๆเราตีแล้วชนะแล้วนี่หว่า <laughs> ลืมดูเลือด
What seems to be the problem?
ลืมดูเลือดบอท <laughs> มันไม่ต้องคิดอะไรเลยเล่นเนี่ย โยนการ์ดไปเรื่อยๆก็ชนะแล้วนะครับ โอเค ไปอย่างเร็ว ไปอย่างเร็ว โอเคครับ มีการ์ดให้เลือกเข้า deck นะ ผมว่าต้องเล่นพวก discard เยอะๆนะ เพราะเราเล่น Jinx นะครับ ตัวนี้น่าจะโอเคนะ ตัวนี้น่าจะเก่งสุด มีให้เพิ่มเงินมาด้วยนะครับ พี่แค่นี้เหรอ อ๋อ โอ้โห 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 กว่าจะไปเจอไวนะ เจอเคทลินก่อนระหว่างทางนะครับ รับรางวัลสักหน่อย random ไม่ได้นะ สุ่มใหม่ไม่ได้ด้วยนะครับ When you summon an ally, deal one to the enemy nexus โอ้อันนี้ดีนะ ก็ deal one ไปเรื่อยๆนะครับ เวลา summon อันนี้น่าจะดีนะ ไป Tin Skull Burner มีบางคนบอกว่าถ้าเล่นโหมดนี้แล้วจะ spoil Arcane ไปในตัว ผมว่าไม่น่าจะขนาดนั้นนะ อันนี้ผมว่าคนที่คิดว่า spoil นี่อาจจะแบบมโนด้วยป่ะ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเดี๋ยวเราเล่นไปมันจะมี spoil เนื้อเรื่องอะไรไหม อาจจะมีแบบบทพูดแหละ บทพูดระหว่างตัวละครอะไรเงี้ย <laughs> จริงทักทายนะครับจริงทักทาย นี่ไง ทุกครั้งที่เอาการ์ดลงสนามก็คือทำ damage ใส่ Nexus เลย อันนี้คือแบบน่าเล่นพวกแบบ อะไรอะสเวนปะที่แบบว่าทำ damage กับ Nexus แล้วจะได้เอฟเฟกต์นะครับ ทำอะไรไม่ได้นะ การ์ดง่อยจัง ทำไมบอทมันการ์ดง่อยจัง แค่เลือดเพิ่มขึ้นมานิดนึงไปตัวนี้แหละเราเพิ่งบวกมา เอา โอ้โห Rocket Border นี่มัน stat มันดีมากเลยนะเนี่ย โปโลออกไป ปัดอ๋อ discard 1 draw 1เหรอ อ๋อ มันน่าจะต้องบล็อกตัวนี้เนาะ ก็ทำ damage 3เดี๋ยวเรายังมีพาวๆอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันจะเอาตัวอะไรมาตีเรา โอ้โห จริงยังไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง นี่เราอย่างนี้แสดงว่าเราจะฆ่าได้ชัวร์ๆเกมเร็วเกมเร็ว ไป โอ้มีเพิ่มพลังให้จิงส์ด้วยนะครับระหว่างทาง โอเค เจอ ทินสกาลบอส ก็ช่วงนี้ผมก็จะแบบ ข้ามๆนะ fast forward หน่อยนะครับ ไม่มีอะไรนะ แค่เจอลูกกระจอก โอเค ในเรื่องต่อนะครับ เรียบร้อยชนะ ทำลาย Factory เรียบร้อยนะครับ Mr. Bunny Mr. Bunny คือตุ๊กตาของไว ใช่ไหม
You guys set this up. Oh, Mr. Bunny's a real old friend. And he knows my oldest friend. Her name.
โอ้ นี่สินะ การ spoil เนื้อเรื่อง <laughs> เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดว่ามีการ spoil เนื้อเรื่องนะครับ โอ้ my god รับ reward ก่อนนะ ก็ได้แชมเปี้ยนเพิ่มนะครับ ตัวอะไรที่เหมาะกับการเล่นจิงส์ ผมว่าน่าจะเป็น ไม่ดราเวนก็เซตนะ แอม ทำอะไรได้นะ ลืม มันเป็น Quick Attack หมดเลยนี่ ดราเวนน่าจะดีกว่านะ โอเค โอเคครับ ก็ fast forward มานะ มาเจอ healer ขอ heal หน่อย อ๋อ เจ้าเด็กคนนี้คือ healer เหรอ โอเค ไป เลือดเต็ม 30 นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอ คัพเค้ก คัพเค้ก จริงก็กวนตีนเลยครับ ที่บอกเอ้ย เจอ stupid cop with stupid accent นะครับ ล้อเลียน accent ของแคทลีนซะงั้น แต่ว่าเมื่อกี้เล่นไปยังไม่ ดราเวนยังไม่โผล่มาเลย <laughs> โอเค มาตอนนี้เขาบอกว่าทุกครั้งที่เริ่มใช่ไหมจะปล่อย Flash Bomb Trap นะครับ โกงจัง โกงจังเฮ้ย ไม่รู้ว่าบอทของ Lab ปกติมันเป็น hard ไหมนะ
If it's not Piltover's poshest police
เออแหม นี่มัน
Look, I got
ตำรวจ
present for Vi.
สุดไฮโซ
Me where she is, or I'll do something.
เออ
Put the usual amount of time and effort into planning this all out.
อ๋อ มีส่งอีโม มีกดอีโมจิได้เหรอ โอเค ไป คือจริงก็ตามหาตัวไวอยู่เนาะ ก็เลย นี่ครับ เป็นทางผ่านนะ โอ้โห แล้วตัว นี่น้องหมา น้องหมาตำรวจ หมา Enforcer แต่โดน Flash Bomb เรื่อยๆก็ไม่ไหวนะ มัน แพลน Flash Bomb มาเรื่อยๆเลยนะครับ คือตอนนี้ <laughs> การ์ดเนี่ย ซัมเดรเจอร์ของผมนี่มัน OP มากนะครับเนี่ย มา3ใบแล้ว <laughs> การ์ดมัน OP มาก มาเด้ กลัวที่ไหนล่ะ ไม่ต้องใช้แชมเปี้ยนอะไรเนี่ย การ์ดมันเยอะว่ะเฮ้ยจริงๆไม่น่าใช้ตัวนี้บล็อกเลย น่าจะเก็บไว้ใช้เธอโจมตี Spinning Axe เราได้ตี8แน่ๆนะ ถ้าเราไม่รอ ถ้าเราตีเลย แต่จริงๆก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะ ผมว่า ไม่ต้องรีบก็ได้ โอเค โอ้โห บอทเอาเรื่องอันเนี่ยบอทเอาเรื่องอันเนี่ยส่งอีโมด้วย ขอเผาๆหน่อยได้ไหม ยังตามหาไว้นะครับ นี่แต่ว่าอ้าวเดี๋ยวนะ your own partner your own what อะไรนะ partner งั้นเหรอ สปอยฉันสินะ ดีลไปเลย3 damage คัพเค้ก <laughs> เอาดาเวนลงไปสังเวย โอเคครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยว EP 1 เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นเดินทางของน้อง Powder นะ หรือว่า Jinx นั่นเองนะครับ ก็ เจอ คัพเค้กไปแล้วนะครับ เรียกเป็นฉายาแล้วกันคัพเค้ก โอเค นี่ Overwhelm อันนี้ดีมาก นี่ เพราะว่าเรามีแต่ Quick Attack นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปก็ จะต้องไปสู้กับ ไวนะครับ โอเค เจอกันต่อไป part หน้าครับผม สวัสดีครับ